ครบจบทุกปัญหาสิวด้วยพาริเซรั่ม ลดสิวทุกชนิด บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื่น ส่วนผสมสกัดจากธรรมชาติเหมาะกับผิวแพ้ง่าย ครีมกันแดดเปลี่ยนสี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ปกป้องผิวจากแสงแดด ปรับผิวให้ขาวขึ้นหนึ่งระดับ เซรั่มทาฝ้า ลดเลือนรอยฝ้าจุดด่างดำได้อย่างอ่อนโยน
สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เมื่อวานนี้ แตกสามตัวตรงแล้วนะครับปกติหาหนึ่งเจ็ดล่างกับมาครับ มาเก้าเจ็ดครับ เมื่อวานนี้แตกบนล่างนะครับวิ่งรูดกับเขาคือเก่าครับ ครับมาตามกันต่อครับเลขเด่นมื้อนี้ครับ พิเศษหนึ่งครับปกติเจ็ด วี ไอ พี สี่ครับ ถ้าสองตัวเป็นเจ็ดสี่ครับวิ่งรูดเจ็ดสี่ครับ ตัวเดียวเป็นเจ็ดครับ ตัวเดียวเน้นเจ็ดครับมื้อนี้เน้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ ชุดสองตัวเจาะครับหรือว่าแนวทางสองตัวเจาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่ หนึ่งแปด เจ็ดแปดสี่แปดครับ สายเบิ้ลก็เน้นเจ็ดเจ็ดครับ เจ็ดเจ็ดสี่สี่ครับเบิ้ลเน้นเจ็ดเจ็ดสี่สี่ครับ ชุดสามตัวครับแนวทางสามตัว หนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดแปดสี่ สี่ศูนย์เจ็ดครับ เมื่อวานนี้สามตัวก็แตกครับ เอฟ ซี ก็ได้ไปครับเมื่อวานนี้นี่ทักเข้ามาอยู่ครับ เน้นครับ เน้น สองตัวสี่หนึ่งกับ เจ็ดหนึ่งครับ ผู้ใดมักเจ็ดสี่โอ้เจ็ดสี่พร้อมครับตัวหนึ่งครับมื้อนี้ให้เน้นสามตัวด้วยครับ สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ครับ ครับ แนวทางกับมีเขามีหลุดนะครับเบิ้งกับเบิ้งเป็นแนวทางครับ โปรดใช้วิจารณญาณครับ บางมือก็เข้าบางมือก็หลุดแต่ว่าเข้ามายาวๆแล้วครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี เขามาทักมาทายกัน เมื่อวานนี่ก็ ขอแสดงความดีใจครับผู้ที่ได้สามตัวครับ ก็โทรเขามาหาอยู่ครับ สนับสนุนก็ตามบัญชีข้างล่างนี่แหละครับ ครับมื้อนี้ก็เฮงๆปังๆคือเก่าครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ ตลอดไปเด้อครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ